เมนูอร่อยๆที่หลายบ้านชอบนะคะ ผัดกะเพราทะเลนั่นเองนะคะ กุ้งตัวโตๆนะคะปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆนะคะมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะนะคะ พบกับแม่เอมมี่ลูกสองแฟนเพจนะคะ อันดับแรกเราก็จะเอาพริกกับกระเทียมที่เราโขลกเรียบร้อยนะคะ ลงไปผัดกับน้ำมันเลยค่ะนะคะ ผัดจนหอมนะคะ ทุกคนผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอมีกลิ่นหอมได้ที่นะคะ เราก็จะเอาหมึกนะคะ แล้วก็กุ้งที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ลงไปผัดได้เลยค่ะ กุ้งของเราวันนี้เป็นกุ้งไซส์ใหญ่นะคะ ตัวโตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปด้วยนะคะ เราก็จะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ กลิ่นหอมโชยมาเลยนะคะ จามฮัดช่วยฮัดช่วยไปเลยนะคะ เพราะว่าผัดกะเพราเอ่อเอกลักษณ์ของเขาก็คือการจามฮัดช่วยนั่นเองนะคะ เราก็จะผัดกุ้งกับปลาหมึกให้สุกก่อนนะคะ แล้วค่อยจะใส่เครื่องปรุงนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้แม่มี่หอมแล้วนะคะ สีสันก็คือน่ากินแล้วนะคะ แล้วก็จะมาเติมซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะนะคะ ใส่ไปพอประมาณนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะแม่เอมมี่กะเอานะคะ เราก็ใส่ตามปริมาณที่เราชอบนะทุกคนเนาะ จากนั้นตามด้วยผงชูรสของเรานะคะ ผงชูรสนัวๆนะขาดไม่ได้จริงๆนะคะ ก็คือผงนัวของเรานะคะ ตามด้วยอะไรดีนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ วันนี้พี่สาวเป็นคนผัดนะคะ แม่เอมมี่เป็นคนจับกล้องนะคะ ก็จะสายนิดนึงนะคะ เพราะว่ามือไม่ค่อยนิ่งเนาะ พอใส่เครื่องปรุงครบแล้วนะคะ เราก็จะมาคนให้เขาเข้ากันนะคะ ตอนนี้หมึกกับกุ้งของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ทุกคน พี่สาวก็เอ่อมาชิมดูก่อนนะคะว่าโอเคแล้วหรือยังนะคะ ก็เติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะคะ พี่สาวชิมดูแล้วเอ้ยมันยังจืดนิดนึงนะก็เลยเติมน้ำปลาลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่นะคะ วันนี้ใส่เป็นหอมหัวใหญ่กับถั่วฝักยาวลงไปนะคะ เพราะว่ากุ้งกับปลาหมึกของเราสุกแล้วนะคะ ส่วนผักของเราใส่ลงไปแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ทุกคนก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เพิ่มสีสันและก็ความอร่อยลงไปนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบกระเพราของเรานะคะ ล้างทำความสะอาดเด็ดเอาแต่ใบอ่อนๆนะคะ โรยลงไปเลยค่ะนะคะ จากนั้นก็ผัดเอ่อไปสักเล็กน้อยก็พอนะคะ เพราะว่าใบกะเพราของเราสุกง่ายมากๆนะคะ กลิ่นใบกะเพราตอนนี้หอมมากๆเลยนะคะ ทุกคน ไม่มีหิวแล้วนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยก็ปิดเตาแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ก็คือน่าทานมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกๆการรับชมนะคะ ไปตักข้าวสวยรอได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่เอมมี่ด้วยนะคะ